สวัสดีค่ะมอนามูสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
Bonjour à tout le monde
Bonjour.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่ครับโมนามูอ๋อยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เดือนอะไรคะ พูดภาษาไทยก่อน
กันยายนครับ
พศ
สองห้าหกแปด
ว้าวเป๊ะไม่ได้พูดนานมาก
deux mille vingt-cinq
อ่าฮะ
สองพันยี่สิบห้า
No, you speak French, please.
deux mille vingt-cinq.
And
And une nouvelle banane
อ่าฮะ
qu'on va couper.
โอเค ตัด <laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะตัดกล้วยเราแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณสามีกำลังถือมีดอยู่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราตัดต้นแรกเนาะ อันนี้เป็นกล้วยหอมปทุมธานีนะคะเรากำลังจะตัดแล้วค่ะ
กล้วยหอม
โอเค แต่เราซื้อพันธุ์จากปทุมธานี แต่เรามาปลูกที่บ้านสวนทรงรักได้ผลแบบนี้เลยค่ะ สุดยอดมาก โอเค
สุดยอดโอเค
เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะนี่ ต้นนี้เมื่อคืนฝนตกหนักเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัดเครือนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อไปด้วยเครืออื่นๆเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาถึงต้นที่สองแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ทั้งคนปลูก ทั้งคนดูแล คุณสามีมาตรงกล้วยครับ เร็วๆมาด้วยกัน เย่สวยมากเลยจ๊ะเอค่ะ
เย้
ต้นที่สองนะคะ สวยงามมากค่ะ ฝีมือบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ดูสิคะ ว้าว นี่ต้นที่สองนะคะ ค่ะ คุณสามีว้าอาฮาลูกใหญ่มาก โอเค
โอเค
เดี๋ยวขอตัวตัดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแล้วค่ะ ว้าวต้นนี้สวยมากเห็นไหมคะ คุณนโมนโมสวยมากเลยต้นนี้ค่ะน้องงามมากค่ะ
อืม
เห็นไหม เต็มหน้าเลยค่ะ สวยสุดๆ ว้าว สวยแล้วก็สวยเหมือนคนปลูกเลยใช่ไหมคะ <laughs> เราต้องชมตัวเราเองสิ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ สวยใช่ค่ะ
ต้น ด้วย
กล้วยจากปทุมธานีค่ะ กล้วยหอมค่ะ สวยเหมือนคนปลูกค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ พาชมแบบใกล้ๆ นี่ค่ะ คุณสามีกำลังจับอยู่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยมาก ว้าว สุดยอด ภูมิใจมากเลยค่ะ ได้สามเครือค่ะ เป็นผลแรกของต้นค่ะ โอเค โมนามูเรา bye bye ทุกคน
บาย
ไม่เห็น bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พระเจ้าอวยพัรนะคะ
บ
จุ๊บจุ๊บค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สรุปเสร็จแล้วค่ะ สามเครือ ของเราสวยงามค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ภูมิใจมากเลยคุณสามีช่วยคุณภรรยาทุกอย่าง นี่ค่ะ กล้วยหอมปทุมธานีของเราอูว้าว สวยมากค่ะ อันนี้เครือหนึ่งเครือนะคะ ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ่อหนึ่งสองสามสี่สี่หวีกับสามลูก ส่วนอันนี้อีกเครือหนึ่งก็เล็กๆเนี่ยค่ะเราได้สามเครือนี่ค่ะ อือหือ ภูมิใจมากเลย สวยที่สุด ว้าว เดี๋ยวเราจะไปส่งที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ โครงการผึ้งหลวงค่ะ โครงการหลวงอยู่ชั้นหก ขอบคุณขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไปอุดหนุนเรา ขอพระเจ้าอวยพระพร ท่านใดที่จะไปอุดหนุนเราที่นู่น เราขอบคุณมากๆ แล้วที่สำคัญของเราเป็นออร์แกนิกนะคะ ท่านลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ของเราปลูกจากหัวใจ เรามีแค่นี้แหละค่ะ เราไม่ได้มีเยอะ นี่ค่ะ เราจะเอาไปเซ็นทรัลนะคะ เราไปส่ง แล้วก็ยืนยันว่าของเราออร์แกนิกจริงๆ นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ของเราอยู่นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่แหละอาหารของพืชผักเกษตรบ้านสวนทรงรักค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฮอร์โมนเอ่อน้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะ เราทำสองอย่างค่ะ น้ำซาวข้าวกับฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำซาวข้าวค่ะโอเคค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ นี่แหละเรายืนยันการันตีว่าของเราดีแน่นอนและปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเก็บเอ่อดอกอัญชันแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ของเราแท้แน่นอนค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ น้องออกดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราเอาไปส่งจำหน่ายที่เซ็นทรัลค่ะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ของเราไม่ได้มีอะไรมากหรอก เราติดสอยห้อยตามไปเล็กๆน้อยๆ เรามีแค่ไหนเราก็ไปแค่นั้น เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ้านสวนทรงรักหลังน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สามีกำลังนั่งรอคุณภรรยาอยู่ นี่ค่ะไข่สดค่ะ จากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารักเลยค่ะ บ้านสวนทรงรักมาถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้วค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหอมเราอยู่นี่ค่ะ สวยงามมาก กำลังเหลืองอร่ามเลยค่ะ สุดยอดเลย ว้าว อืม กล้วยหอมหน่อยสวยจัง ว้าว นี่ค่ะ สวยงามค่ะ กล้วยหอมอร่อย สวยค่ะ คุณพี่ต้องรักเขาหน่อยนะ อย่าบีบเขานะคะ <laughs> ใช่ ต้องรักเขาหน่อย นี่ปลูกกับมือเลยนะคะเนี่ย ใช่ของเราปลูกแบบออร์แกนิกเลยค่ะ ต้องรักเขาสุดๆเลยกล้วยเนี่ย ว้าว สุดยอดสวยงามค่ะ ผิวน้องสวยต้องจับน้องเบาๆนะคะ ว้าว สวยงามค่ะ สุดยอดเลย นี่ค่ะ ว้าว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  คุณพี่กำลังติดราคาอยู่ โอ้โห สุดยอดสวยงาม สวยงาม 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 โอเค ขอบคุณค่ะ ทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุน ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ โครงการหลวงอยู่ชั้นหกค่ะ คุณสามี bye bye สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ